ศักดิ์สิทธิ์ปุ้มปุ้มปุ้มโดนกูศักดิ์สิทธิ์ตุ้มตุ้มตุ้ม ความศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผมหลงผิด เอาละครับสวัสดีเราสาวกสตรีศักดิ์สิทธิ์ทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราอยู่กับเกม pokemon Unite นะสำหรับตอนนี้สตรีศักดิ์สิทธิ์นะก็มีการ buff ขึ้นมานะ skill แรกที่ buff ขึ้นมาจะเป็น skill จินตานุภาพนะสำหรับ skill นี้จะแรงขึ้นนะทำให้ต้นเกมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเนาะและอีก skill หนึ่งที่ buff ให้แรงขึ้นมานะก็คือ Psycho Shock นะ skill นี้ก็จะแรงขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ buff มาก็คือเลเวล 8 จะเปลี่ยนร่าง 3 นะแต่ว่าจะยังไม่ได้ Unite Move สำหรับเซอร์ไนท์เนี่ยที่เปลี่ยนการเปลี่ยนร่างให้เร็วขึ้นเป็นเลเวล 8 นะแต่ว่าไม่ได้ Unite Move ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเราจะให้เปลี่ยนร่างทำไมที่จริงก็คือถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนร่างไวเนี่ยมันจะทำให้ stat ที่ได้เนี่ยดีขึ้นจินตานุภาพมาก่อนเลยนะต้องแบบเก็บ skill เวลานิดนึงเฮ้ย ช้าไปนิดนึงนะเซอร์ไนท์ครั้งที่3เนี่ยเวลาที่ตีแล้วมันจะลดพลังป้องกันฮัลโหลกบแอบมาทำแต้มอ่ะ กบร้องไห้กูไม่ได้ทำแต้มเลยเฮ้ย เอาเรียบร้อย เมื่อกี้แบบจังหวะมันไม่พอดีเว้ยเพราะว่าตอนที่ teleport เนี่ยมันจะทำให้ผมได้การโจมตีแบบ boost แต่ว่าผมไม่อยาก teleport เล่นเว้ยเต่าตัวนี้มันน่าได้เหลือเกิน oh my god ไม่อยาก eject button ไปกลัวตัดเบอร์รี่ไม่ได้แล้วตายอ้าวแล้ว skill อะไรไม่โดนอ่ะเขาเลยนะ Psycho Shock ดีจ้าจังหวะ ไปเลย บ้าเอ้ย ศักดิ์สิทธิ์ปุ้มปุ้มปุ้มเป็นไงเราโอ้โหกบเกือบตาย ศักดิ์สิทธิ์ปุ้มปุ้มปุ้ม แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มี skill หนีแล้วนะถ้าผมเล่นเซอร์ไหนนะเอาจริงนะผมจะเล่นไอ้ skill ที่ได้เกาะเท่านั้นเลย คืออย่างน้อยมันก็ทำให้ผมได้เกาะศักดิ์สิทธิ์ปุ้มปุ้มปุ้มโดนกูศักดิ์สิทธิ์ตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> อ๋อฝั่งเขาเหมือนว่าจะไม่ลงมาเดี๋ยว ศักดิ์สิทธิ์ตุ้มตุ้มตุ้ม แม่งเอ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง สวยแล้วกูโดนอยู่ใน move eject button ศักดิ์สิทธิ์ตุ้มตุ้ม เสียให้อามาโจไปนะอามาโจแม่งก็ buff มาป่าผมไม่ลงมาเลยอ่ะ โลตอมก็ไม่เอาหาเวลของกูคนเดียวมั่งแล้ว พาเมกแม่งทำแต้มเลย ปับ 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 ได้อยู่ใน move มาแล้วนะ โอ้ my god ดูดแม่งเลย ดูดดูดดูดอะไรของกูดูดตัวปลอมทำบ้าอะไรมาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ตูม <laughs> ความศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผมหลงผิดศักดิ์สิทธิ์โดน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  โอ้ my god ดีนะมี stun น่ะ เกือบแล้วขอฟาร์ม creep ก่อน ลูคาริโอ เราจะช่วยนายเอาไปความศักดิ์สิทธิ์ของเรา stun นะมันจะมาหาผมเว้ยรอศักดิ์สิทธิ์ตูมตูมตูมกูเนี่ยตูม นั่นไง ว่าแล้วเชียว เอาแล้ว ได้อยู่นะ โอ้ my god ไปกันด้านบน จังหวะนี้คงต้องขอรวบ รวบนี้เพื่อเธอคนเดียว เดี๋ยวนะ เคลียร์โลตอมก่อนโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ น่าเป็นไงเราเจอความศักดิ์สิทธิ์เข้าไป ด้านล่างเนี่ยเหลือ1ปล่อยไว้เลยรอไปหยอดตอน2นาทีได้เปรียบเอารอไปหยอดตอน2นาที ได้เปรียบอ้าว CPU หอยไม่อยู่ ฮัลโหลจะชนะไหมเนี่ยอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อีเจ็คบัตทอมหนีมาละเอาไปโอ้โหมันกระโดดพอดี แพ้จังหวะนี้บอกเลยร้องแต่ว่าน่าจะเกิดทันนะ เกิดทันไฟทันเดอร์หอยแม่งไม่อยู่ โอ้โหไปกันด้านบน โอ้โห โอ้โห เขาอยู่กับคาเม็ก ยังไม่โดนทันเดอร์นะแล้วโดนกบไป100 แต้มบอกเลยจังหวะนี้ร้อนแน่นอน ศักดิ์สิทธิ์ตุ้มตุ้ม ต้องรวบแล้วไม่รวบผมก็ตาย สวย เขาตาย3สตันกบก่อน เฮ้ย เอา เฮ้ยแต่ว่าได้ทันเดอร์อยู่ตกที่นั่งลำบากสุดๆ100 แต้ม ช่วยเขาก่อน โอ้โหแล้วเอามาโจ22 แต้ม ล้างโอ้โหกบ26 แต้ม โอ้โหแล้วแพ้ตอนท้าย อยู่กับกระต่าย2คนนะ ธรรมดา attacker 3ตัวนะ จิตตานุภาพไป ตีมันตีมันตีมันโอ้ย มันเกรียนอ่ะมันชอบแบบผลักผมออกอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยมันรู้งาน ตีมันเรียบร้อยใครริวไม่รอด กูเนี่ยไม่รอด เอาได้คิวเฉย skill ไป ปั๊บปั๊บพยายามเอาคลิป ตายโอ้ยเดี๋ยวโดนเต่าผลักกลับอีก skill ไปก่อนปูเข้ามา3ตัว โอ้ my god โอ้ my god เอาผิดทรงเหรอเต่าเอาละจังหวะนี้แล้วไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเก็บจิตตานุภาพไปเฮ้ยช้าไปหมดเลยความศักดิ์สิทธิ์ของข้า บ้าเอ้ย11 แต้ม โอ้ my god กูถอยก็ได้วะโอ้ my god อ้าว ตำแหน่งตัวละครก็ไม่ใช่ว่าจะดี ใจร้อนไม่ได้นะค่อยๆเล่นนะ ไอ้ไคริวไอ้บ้าเอ้ย โดนมันตัดเบอร์รี่ปิกาจูลงมาแล้วปิกาจูบอกกูรู้งาน ไอ้โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ เอานะเอ้ยศักดิ์สิทธิ์ไปปับ ปับ ปับโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยละ ศักดิ์สิทธิ์ไปจังหวะนี้ศักดิ์สิทธิ์อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง11 แต้ม ยังไม่แตกนะ เอสเบิร์น8ตำแหน่งไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะวาร์ปกลับบ้านเอา เดี๋ยว ได้ หัวร้อนแล้วนะเฮ้ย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 เสียโรตอมไปนะ ไปช่วยต้นไม้ก่อนปับปับ โอ้โหโคตรแรงเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว ไอ้ไปก็ได้ปะ อ๋อแล้วทีนี้ผมจะรอดยังไง โอ้ my god เอานก <laughs> นกแม่งทำอะไรวะน่ะปล่อยโลตอมเข้าป้อมเฉย อ๋อเป็นแผนเป็นแผนเอาลิซาดอนไง แผนล่อซื้อนะเฮ้ยสตัน โอ้โหมันเซิร์ฟหนีอะอ้าวอ้าว หนึ่งแต้มก็เอาจังหวะนี้ ช่วยเขาแล้วโดนหลับ ยากกว่าเซอร์ไนท์นะ เซอร์ไนท์เจอตัวล้วงดีๆก็จบอ่ะมันหนีไม่ค่อยออกอ่ะเซอร์ไนท์อ่ะมานี่มานี่มารวมกัน ใจเย็นนกใจเย็น มาดักคิวเขาก่อน เฮ้ยป่าเขาอยู่บน บ้าเอ้ยตายกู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 ตาย ปับปับ ปับคงต้องรวบแล้วรวบใครไม่โดนเลยกูไปแล้วเว้ย เฮ้ยทำอะไรไม่ได้แล้ว ฟาร์มเลยเดี๋ยวไปรอตัดสินที่ทันเดอร์เลยคาเมกมันอยู่ใน move แน่นอน เชื่อผมเชื่อผมกูว่าแล้วเชียโอ้โห ดันเข้าป้อมเลยนะมึงเนี่ย มัน3 นาทีอยู่ไง ตายมึงอะเอาความศักดิ์ ความศักดิ์สิทธิ์รับไป ตีสวย โอ้ย โอ้ยเก่งกล้าจะมาอีก100 แต้ม สตัน โอเคเต่าอ่ะต้องปล่อยอยู่แล้ว คือถ้าไปอ่ะแพ้แน่นอน โอ้ my god มันเล่นผม ต้องดูละเอาเกงก้าเลย แล้วมันมาจับผมเนี่ยนะ เอาละกูสตันใส่อะไรวะอ๋อหนีผิดซอง
What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground.